สวัสดีครับผมอาชีสิงห์หล่อครับตอนนี้อายุก็ หลักห้าแล้วฮะมี อาการปวดที่สะบักหลังสะบักมันขัดอ่ะมันมันเจ็บมันปวดทรมานเนี่ย มันร้าวไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย ตั้งแต่จักแร้เนี่ยหลังเนี่ย บางทีมันก็ย้าย มาขวาบ้างมาซ้ายบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นสะบัก พอเป็นนานๆแล้วมันก็ เหมือนกับแบบ มันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจอ่ะมันเจ็บปวด มันก็จะรัดเข้ามาที่ทางหัวใจเราเนี่ยทางซ้ายเนี่ยรัดมานี่ หนักๆเข้าก็ขึ้นคอเนี่ยก็เคยไปนวดนะนานแล้วล่ะเคยไปนวด นวดก็มีผ่อนคลายบ้าง หายสักพักนึงก็เป็นอีก มี พรรคพวกแนะนำมาบอกว่าน้ำมันทายะเนี่ยทาแล้วจะผ่อนคลายคลายเส้น ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามัน สบายดีมีความเย็นนะมันเย็นๆแล้วก็มันซึมเข้าไปลึกๆทำให้สบายและกลิ่นมันหอมด้วย กลิ่นหอมสบายมันเหมือนกับเออนวดไปทาไปเนี่ย แล้วผ่อนคลายไปด้วย แล้วก็เบานะรู้สึกเบาขึ้นเยอะ พี่น้องครับที่ติดตามผมนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้นะครับว่าการเจ็บป่วยคนเรานั้นมันหนีไม่หนีไม่หนีไม่พ้นหรอกครับนะฉะนั้นแล้วคนเราที่เราเจ็บแล้วเนี่ยมันเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บกระดูกเจ็บอะไรแล้วแต่เราจะมีความกังวลฉะนั้นแล้วผมอยากจะแนะนำว่า นะฮะน้ำมันทายะนี่ครับจะช่วยท่านได้ เป็นบุญครับบอกบุญต่อกันนะครับอันนี้โอกาสดีครับฝากไว้ด้วยครับน้ำมันทายะครับทาแล้วผ่อนคลายแล้วทาแล้วเส้นเอ็นมันจะผ่อนคลายไปเรื่อยๆแล้วจะหายเองครับ
ปวดแขนข้างฝา ปวดหนอ่ะตามหัวไหล่มันก็ชาปลายนิ้ว
ปวดอย่างนี้มานานเลยครับ
ก็หลายปีแล้ว
มันปวดถึงขนาดไหน
มัน
ทรมาน
ทรมานนอนไม่ได้เลยต้องยก
เล่าถึงอาการ
ยกมือขึ้นเนี่ยลานอนกลางคืนน่ะยกมืออย่างนี้เลยเนี่ยเอาหมอนวางนอนเนี่ยวางเพื่อกับแนบตัวเองไม่ได้เลยอ่ะน้ำตาไหล
ปวดมากเลย
ทรมานจริงๆ กินแต่ยา กินยาแล้วมันก็ไม่ได้ผล จงมาเจอดูในโทรศัพท์เจอน้ำมันทาเนี่ยเราก็เลยลองลองสั่งดู
ก็คือไปเจอน้ำมันทายะ
ใช่น้ำมันทายะเจอเห็นเขาโฆษณาก็เลยลอง ลองซื้อมาทาขวดหนึ่งกล่องลองสั่งดู มันก็ทาดีอ่ะทาแรกๆนะมันจะรู้สึกร้อนและเย็นหอมกลิ่นจะหอม มือไม้เงี้ยก็โอเคแล้วดีขึ้นมามั่งแล้วเพราะว่าใช้มาสี่ห้าขวดแล้ว ช่วงนี้ก็เราทาถึงด้านหลังเลยมันก็ค่อยโอเคมันก็ไม่รู้สึกปวดเท่าไหร่ แต่เริ่มแรกหนักๆเลยจะเป็นแขน ใช้ทาเห็นทาแขนดีแล้วเราก็เลยลูบตามข้างลงข้างหลังเนี้ยให้หลานชายมั่งเนี้ยถูข้างหลังบีบๆมันก็โอเคอ่ะมันก็ดีขึ้น
มนะครับผมอ่ะแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากคนที่มีอาการปวดแบบนี้หน่อยครับ
อ๋อ ก็อยากบอกว่าเกิดใครปวดแขนขาหรือด้านหลังน่ะลองใช้น้ำมันขวดนี้ตัวนี้ดู แล้วรู้สึกว่าจะสบาย และกลิ่นก็จะไม่เหม็นกลิ่นจะหอม ลองลองลองแนะนำเลยแนะนำให้ใช้เลย ลองสนใจก็ดูสั่งขวดนึงก่อนได้ทดลองดูก่อน แล้วแล้วคือพวกคุณจะบอกว่าเออโอเคกลิ่นก็หอมแล้วความเย็นมันจะเย็นถึงปลายนิ้วเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อสุเทพเชื่อมสนิทครับก็รับจ้างแบกไม้เนี่ยครับผมหัวไหล่ ปวดหลังก็ปวดบางครั้งของหนักๆยกของหนักๆก็ปวดอย่างเงี้ยครับคือหัวไหล่แหละครับหัวไหล่หัวไหล่ส่วนมากจะเป็นหัวไหล่ปวดหัวไหล่เพราะว่าหัวไหล่มันรับน้ำหนักเยอะเวลาเรายกเราแบกอะไรเงี้ยบางวันก็หนักบางวันก็ไม่ได้แบกแต่ก็ส่วนมากจะหนักทั้งวันแหละครับแต่ละตัวก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ สิบฝาก็มีบางครั้งเสาต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องแบกครับบางครั้งเอี้ยวตัวขยับตัวมันก็เจ็บมันก็ปวด ก็ ก็พยายามหายาอยู่ <laughs> หายามาทายาอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะได้ผลเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าก็ดีนะครับดีกว่ายานวดทั่วไปที่เคยใช้เพราะว่า มันเหมือนมาซึมซับเข้าไปในกล้ามเนื้อไวทาแล้วรู้สึกเย็นมันรู้สึกผ่อนคลายครับ ถ้าปวดเมื่อยยกของหนักๆผมแนะนำน้ำมันทายะ ลองใช้ดูลองใช้ดูก่อนจะเป็นน้ำมันมันอาจจะเป็นชื่อที่คนไม่เคย คุ้นหูเท่าไหร่ผมก็ยังไม่เคยคุ้นหูแต่พอมาลองได้ใช้แล้วเออมันก็ ดีรู้สึกดีกว่ายานวดตัวอื่นต้องลองใช้ดูครับผมก็ลองใช้อยู่ก็รู้สึกว่าดีขึ้น รู้สึกว่าเออก็เย็นดีแล้วมันก็เย็นนาน